ตรงนี้ ไม่อยากถ่ายตึกหรอกค่ะ <laughs> เพราะเห็นทุกวัน <laughs> อยากถ่ายธรรมชาติมากกว่าค่ะ คุณยายอะธรรมชาติสวยงาม ดอกไม้อย่างเงี้ย คุณยายชอบ ชอบดูแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ สวนหลวงร9นะคะ จะมีหลายๆมุมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พนักงานกำลังปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้อยู่ฝั่งโน้นนะคะนู่น ทางนู้น ดอกไม้สวยๆค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายไปเรื่อยๆให้ดูนะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ โอ้เย็นจังเลย ตรงเนี้ยร่มไม้ เย็นสบาย ไปกันค่ะ คุณยายจะพาเดินไปดูที่อื่นดีค่ะ จุดอื่นก็มีโซนอื่นมี สวยๆงามๆค่ะ ดูกันจ้า วิวสวยๆคุณยายจะถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ ดูกันจ้า นี่ค่ะ มุมฝั่งนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆ คุณยายพาเดินไปต่อค่ะ ไปค่ะ เดินไปไม่จี้ลืมแว่น <laughs> ลืมแว่น จนได้ โอ้ นั่งร่มเย็นสบาย เชจ้ะไปถ่ายดอกไม้นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ดูสิคะ ดอกกระเจียวสีชมพู สีชมพูหวานแหววค่ะ ดูค่ะ สวยสวยค่ะ สวย สีชมพูอ่อนๆค่ะ แต่โซนทางโน้นจะเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะ อันนี้กำลังเริ่มออกดอกใหม่ๆค่ะ แปลงนี้ สวยค่ะ สวย ดูนะคะ นี่ค่ะ สีชมพู ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ตรงนี้คือร่มเย็นสบาย <laughs> ถือโอกาสนั่งพักไปเลย โอ้เดินมาไกลค่ะ คุณยายอ่ะ แปลงนี้เพิ่งออกดอกใหม่ๆค่ะ แปลงนี้สีชมพู เดี๋ยวคุณยายพาไปดูแปลงโน้นสีสดใสนะคะ ไปดูกันต่อจ้า นี่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ นี้ดอกก็จะโรยแล้ว แปลงสีชมพูอ่อนๆเมื่อกี้เพิ่งออกดอกใหม่ๆ นี่ค่ะ แปลงยาวเลยค่ะ ดู ยาวมาถึงนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายถ่ายให้ดูนะคะ ยาวมาถึงนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นดอกกระเจียวเยอะค่ะ เพราะเป็นฤดูฝนค่ะ ไปค่ะ คุณยายไปถ่ายแปลงอื่นให้ดูอีกค่ะ แปลงนู้นก็สวยกว่านี้อีก สวยยิ่งกว่านี้อีกค่ะ โอเคจ้า ดูอีกค่ะ นี่ค่ะ <coughs> ถึงโซนนี้ ทางออก คุณยายจะกลับแล้วค่ะ เสียงรถพนักงานนะคะ เสียงรถพนักงานในสวนหลวงค่ะ ทางกลับ จ้า แปลงยาวไปนู่นเลย ช่วงนี้ ฤดูนี้ จะเป็น ลงดอกกระเจียวเยอะค่ะเพราะ ทนฝน เป็นหน้าฝนค่ะ มันก็เลย มีแต่ดอกกระเจียวเรียงรายทุกที่ค่ะสวยงามไปหมดเลย นู่นค่ะ นู่นยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ นู่นค่ะ เสียงรถพนักงานนะคะ พนักงาน ที่จริงไม่มีรถเข้ามาได้ค่ะข้างในเนี่ย นี่ค่ะ ยาวเลยค่ะมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้อีกค่ะ คนละมุมคนละโซนนะคะที่คุณยายมาถ่ายนี่ค่ะ เนี่ยคนละโซนกันค่ะ ดูนะคะ แปลงนี้อลังการมากค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อลังการออกดอกงามๆเลย นี่ค่ะ อลังการมากเลย สีชมพูเข้มโซนนู้นจะเป็นสีชมพูอ่อนๆที่คุณยายไปเมื่อกี้ นี่คือทางจะกลับแล้วนะคะทางจะกลับออกมาหารถ ร้อนมากค่ะ มีแต่เสียงรถพนักงานนะคะ ดูข้างหลังนะคะทีนี้ นี่ค่ะ ข้างหลัง คุณยายจะพากลับแล้วค่ะ จะพากลับแล้ว นั่งในร่มดีกว่า โอ้ร้อน นี่ค่ะดูวิวข้างหลังค่ะ นู่น ทางโน้นน่ะ ทางโน้นนะคะ สวยมาก ไม่ใช่นะคะ <laughs> อยากให้ดูข้างหลังอย่างนี้ค่ะ โอเคจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คุณยายจะมาถ่ายดอกไม้สวยๆให้ดูค่ะ แต่รถพนักงานมาเยอะแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามด้วยจ้า